สองดอกเนาะจ้ะพี่น้อง นี่นี่ นี่ อยู่นำกันเนาะจ้ะ นี่ นี่ นี่ดอกหนึ่งเนาะจ้ะ อุ้ย นี่จ้ะดอกหนึ่ง นี่พี่น้อง ดอกงามอยู่จ้ะ ดอกแบบงามเลยจ้ะ สองดอกเลยจ้ะ อืม สองดอก อืม มาเกิดในหกเถอะเนาะ จ้า น้อง คุณน่ะ ดอกงามจ้า หาเห็ดนำกันเด้อจ้า อ่า พี่น้อง อยู่ในใบตองเนาะจ้ะเนาะ อืม เห็นหม่องละดอกเนาะจ้ะพี่น้อง จ้า งามบ่จ้า เก็บอีกแล้วจ้า ดอกงามๆเลยจ้าพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงเนาะจ้า ดอกงามจ้า พออีกแล้วจ้าพี่น้อง ดอกบานแล้วเนาะจ้า ดอกสวยอยู่จ้า สองดอกเฮียงกันเลยจ้ะ ได้แล้วจ้าพี่น้อง เออเออ เห็ดแดงเนาะจ้า สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสุขุสุขคนเนาะจ้ะมื้อนี้มาพบกับ Rodjanee อีสานชาแนลอีกแล้วเนาะจ้ามื้อนี้สิพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดเนาะจ้ะ ไปชมกันเลยจ้ะว่าสิหมานบ่เนาะจ้ะ มาส่องเบิ่งเห็ดเนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดอยู่ข้างบ้านเนาะจ้ะ เห็ดดอนอยู่ข้างบ้านว่าสิมีบ่เนาะจ้า เก็บเห็ดนำกันจ้าพี่น้อง
ปลาของใส่หม้อมาให้หนูให้ขวดอยู่เลย อันนี้เธอถูกหัน
มื้อนี้ Rodjanee ก็มากับแม่เนาะจ้า หมานแล้วพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานเนาะจ้า อุ้ย ดอกใหญ่คักจ้ะพี่น้อง เห็ดแดงเนาะจ้า นั่นดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงเนาะจ้า โอ้ย
ก็เป็นมันเห็ดแดงเอาโลด
นี่จ้ะพี่น้อง ดอกงามอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ซ้อนกันเลยเนาะจ้า เห็ดแดงจ้า เห็ดผึ้งแดง เห็ดผึ้งหวานเนาะจ้า อุ้ย ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง ดอกบานแล้วเนาะจ้ะ หาเห็ดกันจ้ะพี่น้อง เห็นแล้วเนาะจ้ะ ดอกงามอยู่จ้าตัวนี้ เห็ดผึ้งแดงเนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง อืมกำลังตะมุตะมิเลยจ้ะ หมากับมาน้ำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ได้แล้วจ้ะพี่น้อง ดอกแบบงามเนาะจ้า
มันหัวมันบอก
ดอกกำลังเป็นตาหักเลยจ้ะ
ก็ลงเลยทางไปแล้ว
เห็นอีกแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง หมานอีกแล้วจ้ะพี่น้อง
เอาเขาเสียเอา กูหลงเดี๋ยวมันกูหากับเราไม่ใช่
ดอกบักสูงหนึ่งเนาะจ้ะ
เฮ็ดออกดีคือยังหมองหากับเราวะ
นี่
เที่ยวอะไรอยู่
หาเห็ดนำกันจ้ะพี่น้อง มันออกไปทางใดนอ ออกไปทางใดนอจ้ะ แล้วก็เข้าป่าหาเห็ดเนาะจ้ะเนาะ ดอกน้อยจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยๆเนาะจ้ะ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ
เฮ็ดบ่ กูมาหาสิ
อืมอยู่ในแจพุ่นเนาะพี่น้อง ดอกงามแห้ง
คือว่ามาเจอ
อืม
ไงโอ้ยเสือพระเก่งตัว
ขา ขาแบบใหญ่เลย
เออ เสือพระเก่ง เฮ็ดเป็นบ่เก่ง
เห็ดผึ้งแดงจ้า
นี่บ่มีดอก หามาก
พออีกแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง อืม มาเกิดในหกเถอะเนาะ จ้า ดอกหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง
ขวางเลย บางครั้งเหมือนกัน
ดอกแบบงามพี่น้อง ดอกกำลังงามเนาะจ้ะ ดอกงามแฮงจ้า
ถามไปนั่น
นี่จ้า
มันจะมีบ่คน มันคือหัวสิ
ดอกเล็กๆน้อยๆจ้ะพี่น้อง โอ้ยพุ่นพี่น้อง
ลองดูสิหา
สองดอกน่ะเห็นบ่จ้ะ อยู่ใกล้กันเนาะจ้ะพี่น้อง
พูดพูดนั่งฉากเขาสิ นั่งไปเห็นอยู่
อึบ
ที่เห็นบ่เห็นเลย ที่เห็นเนี่ย นี่ไปตองนี่
เออเออเออ
นั่นเลยนะเห็นแต่ดอก
เดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อน สองดอก ก็นี่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง แต่ดอกงามๆเลยจ้ะ นี่เด้พี่น้องดอกหนึ่ง ใบตองปก อืม
หาไปแล้ว
ดอกงามแฮงจ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะ ดอกงามจ้า หาเห็ดนำกันเด้อจ้า โอ้ย นี่จ้าพี่น้อง อืม นี่ ดอกงามๆเลยจ้า แนมหาอีกก่อน
พวกใหม่ ให้เปิด
เห็นอีกแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ย เรือบักหอยกินตินี่มันคือบานน้อยหนึ่ง
โอ้ยน้องเห็นดอกชอบเกียร์ขับเลย ดีแล้วมันเหลือ
เห็นอีกแล้วจ้าพี่น้อง ดอกงามๆเลยจ้า อืม เห็นอีกแล้วจ้า อุ้ย ดอกงามแห้งพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยจ้า แนมเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง เลาะหาเห็ดนำกันจ้า อุ้ย นี่เด้พี่น้อง เห็นอีกแล้วจ้า
อีกรอบนึงบ่เฮ็ด
เออ เห็ดแดงจ้า ดอกงามๆเลยพี่น้อง
มันจะบ่ได้ดอกคือสิคือกัน เฮ็ดหยังจะบ่มีได้
นี่ก็อีกดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง
คนหาตัวที่ไหน
ดอกกำลังหน่อยๆเลยเนาะจ้า
ของ
นี่ ดอกงามแห้งจ้าพี่น้อง พี่น้อง อืม จ้า งามบ่จ้า แนมหาเบิ่งก่อนพี่น้องมีอีกบ่ อยู่ใกล้กันบ่
เอาอยู่นะว่า
นี่จ้าพี่น้อง
ขอร้อย
อยู่ในใบตองเนาะจ้ะเนาะ
ให้พวกสองสาม
อืม เห็นหม่องละดอกเนาะจ้ะพี่น้อง เอ้าดอกเหีย ดอกขาดพี่น้อง เห็นแล้วจ้ะพี่น้อง เออ ดอกน้อยๆพี่น้อง อึบ จีมันพี่น้องอู้ กำลังออกเนาะจ้ะ พุ่นน่ะ ดอกน้อยๆหนึ่งพี่น้อง นี่ พี่น้อง กำลังดอกงามเนาะจ้ะพี่น้อง อืม โอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง นี่พี่น้องเคลียร์เบิ่ง ดอกน้อยๆเนาะจ้ะ อืม อืม อืมดอกน้อยมัน ดอกน้อยๆ ออกอ้อมไปไกลๆกันเนาะจ้ะพี่น้อง อืม ดอกสวยอยู่จ้า สองดอกเฮียงกันเลยจ้ะ ดอกน้อยๆหนึ่งค่ะพี่น้อง กำลังออกเนาะจ้ะ ถมไว้เนาะจ้ะพี่น้อง ถมไว้ให้มันออกอีก
เห็นหมดเลย เห็นหน่อย
ฮะ
เห็นตลอด
เห็นสองสามดอก มันอยู่ไกลๆกันนี่แต่ดอกน้อยๆหนึ่ง ผุนอยู่ในเงาใหม่
อืม
พี่
บ่เห็น
<laughs> มัน ดอกน้อยแห้งจ้ะพี่น้อง
ถูกไม่เหรอ โอ้ ไหนอยู่ในกูละ
ใบตองปิดเนาะจ้ะพี่น้อง
ไหนสองคนสองคน
ดอกกำลังงามๆเลยจ้ะ
ที่โอ้ยใส่ ใส่ที่ได้ใส่
ดอกน้อยแห้งจ้ะพี่น้อง
ว่าที่ สองซองสิบ่
อืมกำลังออกเนาะจ้ะ อืม
อ๋อที่อย่างหางเฮ็ดบ่
อืม
กูก็บ่เห็น กูก็บ่เห็นหยังเลย
จ้าพี่น้อง
ว่าเขาออกแล้ว
นี่เด้ดอกนึง นี่ ดอกน้อยๆ อยู่ไกลๆกันเนาะจ้ะ ได้สองดอก แนมเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง นี่ ดอกยังหน่อยอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง หน่อยแห้งนี่ โอ้ย นี่ <laughs> พออีกแล้วจ้าพี่น้อง ดอกงามอยู่จ้า นี่จ้า นี่จ้าเอ้ย
คนถือไร
เกิดใน
ตีแต่ห้า
กกใหม่เอาเสร็จละ
อันมันก็ออกมีแต่ไข่ไหน
อึบ
เออ
อืม
ไข่
พี่น้อง
ปนกัน
เห็ดปวกไก่หน่อยจ้าพี่น้อง
อันนี้เอาใส่ตาสิไม่ได้ฝนมันจะ
ดอกงามแห้งจ้า
มุน
เอื้อ
ไม่บ่ได้เนาะ
คือออกหน่อยแท้เนาะ ออกไปทางได้เนาะ
เอาใส่อย่างผู้มี
ดอกหน่อยแห้งจ้า เห็ดปวกไก่น้อย
ผ่านบ่น่ะ
หื
ผ่านบ่
พี่พี่มันออกมาทางพี่ เสร็จแล้วก็ตามมา
โอ้ย ทางกระเจ้า เก็บเอาเลย โอ้งามอยู่เลยโอ้จะเป็นงาม หาเลยหาเลย
ดอกงามแห้ง
อืม งามขนาด
ดอกงามคักจ้ะพี่น้อง ได้เกือบครึ่งตาเนาะจ้าตาใหญ่เลยจ้า มาแกงแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้าพี่น้องหมานแน่อยู่จ้าเนาะเห็ดแดงล้วนๆจ้าพี่น้อง พอแกงแล้วก็เมื่อใดเนาะจ้า มีแต่เห็ดแดงเนาะจ้าพี่น้องกระตาใหญ่เนาะจ้า Rodjanee อีสานชาแนลก็ขอลาไปก่อน รับชมได้ในคลิปหน้าต่อไปเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง